เอกลองล้อแม่ มันไหมเอก เอกมันไหม
มันมาโมยโห
เอกมันไหม
มันมาโอเค
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับผมพบกับก้อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ชะอำเรียบร้อยแล้วนะครับผมมากับพี่ทุกทิกเอกขี้คุง แล้วก็พี่เอกหนังหน้านะครับ นั่งได้ไหม
นั่งดี
วันนี้มาพาเด็กๆมาเล่นทะเล
นั่งลง
เรามีพี่เลี้ยงก็คือพี่ตุ๊กติ๊กนะครับ พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารก่อนนะครับวันนี้ขอบพระคุณอภินันทนาการจากพี่พัฒน์ จากจังหวัดแพร่แล้วก็พี่รัฐของเราด้วยนะครับ ที่เลี้ยงค่าอาหารวันนี้นะครับตั้งสั่งอาหารนะครับผมอะไรเดินไหนกางเกงในอยู่ไหนไปใส่กางเกงในเลยพี่
ใส่เลยใส่เลย
ใส่กางเกงในเลย
ใส่จากข้างนอกนี่แหละ
อ๋อ
ลุกขึ้น
ใส่กางเกงในเลยครับใส่กางเกงในเลยใส่กางเกงใน
อันนี้หมึกย่างใช่ไหม
ใส่เลยใส่เลย
ไมเคิลผม
แล้วก็
เขา
1 กิโล แกะให้แล้วใช่ไหมโอเคค่ะ
ผมว่าผมเคยมากับพี่เดกิหน้าเมียแล้วก็ พี่เดกิเขาว่า
ใส่เลย
ผมกลับ มึงไม่ได้นอนนะนี่
ค่าเครื่องเล่นเขาคิดในเต็นท์นี้ใช่ไหม
มึงไม่ได้นอน
สองรอบถ้าสองรอบ
อันนั้นหอยนะเท่าไหร่ครับน่ะ เอามาอีกชุดหนึ่งมา
สั่งแล้วนะ
ไม่เป็นไรเอามาอีก
รอบเดียวคนละร้อยแต่ได้สองรอบไหม
โอ้กางเกงในเป็นไงเป็นไง โอ้โห
ที่ในคน ผมเมียผมที่จะมีที่เดกิ อยู่
โอเค
สวัสดีครับ เปิดรายการสวัสดีครับเปิดรายการแล้วนะฮะตอนนี้อยู่กับช่องตุ๊กติ๊ก Channel นะฮะที่ผมพาพี่กุ้งแล้วก็เอกกันหน้า บูมน้อยนะฮะร้อยเอ็ดนะฮะมาอยู่ที่หาดชะอำ
เดี๋ยวกูดู
ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะฮะเดี๋ยวก่อนเงียบก่อนนะ
ครับ
นะฮะตอนนี้คุณรู้สึกไงบ้างฮะที่ได้มาที่ชะอำฮะ
ก็ happy สดใส
สดใส
Valentine's Day
Valentine's Day โอเคเดี๋ยวคุณจะ ไปเล่น banana boat ไหมฮะ
ไม่ไหวครับญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ก็ต้อง
อ๋อไหวใช่ไหมฮะไหวใช่ไหม
ไม่ไหวเดี๋ยวนี้ฉลามขาวแรงไม่ไหวครับ ไม่ไหวฉลามขาวแรง
มาเนี่ย
ผมก็ขาวอยู่ภาคเล็กน้อย
เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยนะฮะนี่ก็
มันตัวแตกพอดูสิวขึ้นอย่างวัยรุ่นอยู่ผมเพิ่ง
นี่ก็ถ่ายรูปใหญ่เลย
จะปี19
เอกขี้คุง
เอกขี้คุง
อ๋อผม
อันนี้คืออะไรนี่คือสไตล์อะไร
อันนี้อะไรครับนี่อุลตร้าแมนเหรอ
แน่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 อ๋อมีแล้วเดี๋ยวมีเพลงซิงเกิลมาแต่ว่ามีดนตรี
นี่ฮะดู FC เอกคิคุงฮะนี่
เอามาเปิดนะ
คุณพี่รู้จักใช่ไหมฮะ
ดนตรีนะ
เป็น FC ของเอกคิคุงนะฮะ อ๋อดู
อันนี้ขึ้นนะขึ้นนะแต่นี้ขึ้นมีดูนะ
อ๋อภาคอีสานอยู่จังหวัดไหน ศรีสะเกษโอ้ยผมร้อยเอ็ดครับนี่มาอาหารมาเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับแล้วก็สั่งมาเรื่อยๆนะครับ
ให้มันกินก่อน
กินก่อนไหม
เฮ้ยมึงจะฟังอากูไหมเนี่ยเดี๋ยวกูกลับไปก่อนไปที่กูช่วยเต็มที่
ไปก่อนไปก่อนไป เดี๋ยวมันจะจุกท้อง
กินเยอะเดี๋ยวจุกท้อง
ฝากไว้ฝาก ไปก่อนไอ้เหี้ยไปเคลียร์ตัวเอง
ไปเดี๋ยวเราจะพาเอกกี้คุงไปเล่นทะเลนะครับผมไม่นั่งอยู่นี่แหละ
ไปเคลียร์ตัวเองป่ะไปเคลียร์ตัวเองป่ะ
ไป ไปเล่นทะเลไหม
ไปเคลียร์ตัวเองป่ะไม่ใช่ลุกจำได้
ลุกเล่นมา
อ้าวเป็นตัวที่อ้าวกูใส่แล้วอ้าว จบแล้วไอ้เหี้ย ไปเคลียร์ตัว
อ่ะกินก่อนกินก่อน
ไปเคลียร์ตัวเองให้ได้
หายากเลยเนี่ย
ไปเคลียร์ตัวเองให้ได้นะมึง
อ่ะ
กูเนี่ยต้องว่าอย่างนี้แล้วกู
โอ้โห พี่เอกถ่ายรูปนะครับ1 2 3 1 2 3ยืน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 ขึ้นพี่ ยืนขึ้นอ่ะหนึ่ง อ่ะ
เราพี่บางทีมัน
เอามา ยืนยืน ยืนยืนพี่เดี๋ยวโชว์เกงในหน่อยโชว์เกงใน ล็อกในล็อกในล็อกในเอาเชือกกันหนึ่งสองสามเราก็กำลังจะลงไปเล่นทะเล แต่บูมยังไม่ได้ลงเดี๋ยวให้เอกที่คุงไปก่อน
เดี๋ยวรวมตัวกันเอกหนังหน้ามา
หน้าเลยเหมือนบางแสนเลย
น่าจะเป็นบางแสนแล้วพี่เอกจะขึ้นบานาน่าโมด ได้ไหมเนี่ย ขึ้นบานาน่าโบ๊ทได้ไหม
ขอต้องครับขอได้ขอรับประทาน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาตบด่าก่อน
แต่ไม่ดีนะ รู้เปล่า
เดี๋ยวรอดเกือบขึ้นแล้ว
วันนี้
ตะกุละว่า
ร้องดังๆนะร้องดังๆเลยนะ
ตะกุละ ว่า จะได้
พอใจยัง
แต่อย่างนั้น
พาออกนอกพอใจยัง
โอเครักมึงนะขอนั่นแหละ
เอก ความรู้สึกเป็นไงความรู้สึกเป็นไงเอก
โอ้สดใสหัวใจท่าเลยสักกุละว่า มันไม่ดี
สดใสหัวใจล่าเริงสักุระว่า
ว่าอันนี้มันเคลียร์ข่าวว่าคือว่าวันนั้นเที่ยงอะแต่ว่าเวทีนั่นเวทีไม่ดีเว้ย
โอ้ย
ถ้าอันนั้นห้ามาได้เด้ถ้ามันไอ้เจ้า ห้ามาได้เด้
โอเคนะ
ห้ามาได้โอ้ยทำไมใสโอ้ทำไมมีดนตรีนะเฉานะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไม่เอา
ไปแล้ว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 หนึ่งไปโย่
บางทีมันมีเหมือนในหนังครับบางทีต้อง
โย่
โอ้ my god
ไปแล้ว
โอ้ my god เขาขี่เนี่ย โอ้
ให้ไปนั่งหน้าเอกไอ้ไปนั่งหน้าไปนั่งหน้าห่วงห่วง ห่วง
ไอ้ตัด
เออ
โอ้ มัน เฮ้ยระวังอ๋อเซ็ตไม่รั่วนะไม่รั่วนะ ไอ้เหี้ยมึงจับไว้ดิสัตว์กูบอกแล้วระวังจะไป พี่ไประวังด้วยเขตมันมีเขตพี่ระวังพี่อย่าพาไปไกลพี่ระวังเขต เขามีเขตพี่ระวัง เฮ้ยผมไม่รู้หลุดมาป่ะน่ะอย่าไปเชื่อผมดิ นี่แรงของอเมริกากูรู้แค่นี้สัตว์ กูรู้แค่นี้ทางนี้แรงของอเมริกาแน่นอน
ว่ายน้ำเข้าฝั่ง ว่ายน้ำเข้าฝั่ง
เออได้สัตว์ตายแล้วมึงเหี้ยมันไปขายเออไม่เอา ไม่เอาพี่ระวังเหี้ย พี่เอาเบานะพี่ แป๊บนึงแป๊บเอกภาพพี่ระวังก่อนโอ้ยก็ใช้แล้วพี่เบาหน่อย มึงก็จับไว้แน่นๆเหี้ยจับไว้
กูไม่จะจับอะไรเลย
ไว้เหี้ยอย่า
เฮ้ย
ไม่ดูกูบอก
เฮ้ย
นั่นแหละมึงจับไว้แน่นๆขาระวังเกี่ยวไว้นั่นแหละแค่นั้น
เฮ้ย
นั่นแหละเออโอเคไอ้เป็นมาก พี่เบานะพี่ระวังเรื่องนั่นด้วยเย็นๆมันมีลามมาก่อนพี่ระวังไปเรื่อยๆ ระวังเรื่อง จับพูดเหี้ย อ๋อ โอ้ my god โอ้ไอ้เหี้ยหนังฝรั่งว่าเล่นอะไรอ๋อโอ้ยผมอ๋อกูรู้ละอ๋อ
เฮ้ย สายเบิร์นสายเบิร์น
พี่ โอ้ไอ้สัตว์อ๋อผมนึกว่าเหี้ยอะไรแต่กูรู้ว่าเหี้ยอะไรเหี้ยโปรตีเหี้ย
ที่นอนสายเปย์
อ๋อพอพี่ครับ พี่ลองอะไรเลยเกียร์มันมีเกียร์นักจะสลามกินอ่ะเขากั้นไว้นะอ๋อระวัง
มาเลยวะ
ว่าฉลามว่าไอ้เหี้ยมันกัดเหี้ยตายระวังขาเมื่อเกี่ยวไว้ได้ดีอ่ะ พอ ว้าวโอ้โหมัน โอ้สักกุว่าแล้วสักว่า
มาจะถิ่นตัวอะไร
เดี๋ยววันนั้นเฮ้ยไม่ใช่ วันนั้นคือว่า ออกคือว่าคือเยี่ยมพี่เขาไม่เกี่ยวว่าฮะตอนเกี่ยวไว้แต่รู้ทันแล้วเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ไม่ก็พี่เขาขับรถเก่งผมไม่ได้เที่ยวหนามอ่ะ
ลูกน้องเอง
กูโดนไปโดนไอ้ที่ญี่ปุ่นไอ้
ลูกน้องเอง
พ่อมึงตายตัดยัดแค่
ว่าวแต่หาแล้ว
ไอ้เหี้ยลูกน้องว่าโอ้ยแค่โอ้ โอ้ my god เว้ยโอ้
โอ้ยควยกู
ตะกูว่าไอ้เหี้ยเราไม่ประกอบกูเหี้ยพอไอ้สัตว์กูเองละ
ควยกู กูบอกควยกู
กูไม่ใช่กู ไอ้สัตว์เขาละ เขาบอกว่าเขาไอ้ก้อนเบาๆอย่าพูดมากพูดมาให้ตายเอา โอ้โอ้บางออกก็ได้บางออกยาวไปเลยบางออกจะบอกให้พี่ไว้โอ้แล้วพี่ครับก็เดี๋ยวโอ้ โอ้โอ้โอ้อ๋อผมเองนะครับโอ้ผมเรือเอกพอ ผมกองนี่นะอ๋อ ไม่ไหวอย่างนี้ลูกนี้ต้องว่ายน้ำอ๋อกูว่ายน้ำว่ายกันเด็กกูแค่โอ้ยแบบนั้นเอาแล้วพี่โอ้ผมที่ว่าว่ายน้ำก็คือพอเพื่อนกันนะทหารเรือไว้การไว้ทางกันมั้ง ครับผมเองครับทำเพื่อหัวน้องอ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ตอนนี้การน้ำเขารู้เนี่ยเรื่องจริงพอเฮียระวัง
เป็นไงเอกเป็นไง
โอ้โอ้ตัวยอด
ก็นะ
สดชื่นไหมสดชื่นไหม
ลุกมาลุกมา
โอ้ขอบคุณมาก กูรักรักรัก
ลุกมา
ลูกมากลูกโอ้ย
ลุกนั่นลุกนั่น
ลูกหน้าลูกหน้าโอ้ลูกหน้า
นั่นเลยว่า
พอก่อน แต่ในนี้ญี่ปุ่นไฟเขาเด้อดูดิมันโอเคเด้อ โอเคแล้วเรากินกันต่อพออ๋อแล้วกินกันให้เมามัน พอแล้วเด้อพอก่อนเด้อ ไอ้เหี้ยมัน โอ้ย น้ำร่วงไง บอสไป ตีนก็เหี้ยไม่รู้จักเหี้ยไอ้เหี้ยไปเล่นเล่น นั่นไอ้เหี้ย
สัมภาษณ์หน่อยเป็นไง
พี่ติ๊กเสร็จแล้วเหรอพี่เล่นแล้วเหรอ
โอ้
เหนื่อยไหม
เล่นบานาน่าโบ๊ทแล้วก็เล่นโซฟาครับ
บอกว่าคนผิด นั่นพี่เดี๋ยว
โอ้ยพี่เอกเป็นไง
พี่เอกว่า
ถามความรู้สึกหน่อยครับเล่นมาเสร็จเพียง
แค่หัวใจวายตาย พอดีเช็คหัวใจละ
มึงชื่อควาลี่ หัวใจจะวาย
โอ้ย เช็ค สบายแต่คิดตัวเอง
ฮะ หัวใจจะวาย
ที่ไหนไม่รู้หน้าใครกันแต่ถ้ามี
โอ้
ที่ไหน
เป็นไงบ้างความรู้สึก
หมดเลย ไม่ทางรู้จักที่ตัวเองด้วย
เป็นไงบ้าง
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
จะจำ เมา
ดูจากสภาพเอานะฮะดูจาก
ว่าขึ้นมา
โอ้ยดูจากสภาพ
สภาพเอา
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ทานข้าวทานข้าว
ที่ตัวเองแล้วก็ อ๋อนั่นไม่ใช่
โอ้กางเกงในยังไม่
วัดใน
กางเกงในไม่ถอด
การบ้านมีเมียพี่
โอ้ย กินข้าวกินข้าวอ่ะพี่ลิ้น
อีกคน นั่นแหละ ตอนนั้นที่เป็นนักร้องนำกันนะเขานะ
เออเอาวางข้างล่าง
มันลองเขามา
เอาวางข้างล่างข้างล่าง
พี่เดชพี่ก็มีแล้วก็
โอ้โห
เพราะนั่นแหละ พี่เดชอยู่ผมที่ว่าเขา
อืม
เขาเป็น
กินข้าวก่อนเลยครับผม
ไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวนะ
อันนี้บุมไม้ก็กินไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เล่นน้ำ
ที่แต่งงานนะ ต้องที่มันซับซ้อน ไม่ไหวจะหัวใจใช้ได้นะที่มันเร็วด้วยว่า หัวใจผ่านนะครับขอบคุณนะ
ถ้าไม่ไหว ก็หยุดพูดก่อน
ไม่ไหว จำเขาใจวาย
ไม่ไหวแต่ว่าพูดตลอดเลยนะครับ ปล่อยว่ามัน โอ้
เพราะผม
พี่เอกไม่ได้เหนื่อยเพราะว่าเล่นนะเหนื่อยเพราะพูดนี่แหละ
อยู่เขาไม่จำเขาใจวาย
ใช่มันเหนื่อยเพราะมันพูดนั่นแหละ
เพราะว่าตอนนั้นมัน
นั่น
ที่อยู่สวนสยามอ่ะจะจำได้อยู่แล้ว
กินตรงนี้ปะ
สวนสยามอ่ะเพราะ
เคยยัง
สวนสยามไอ้หยกเขาจะตกใจนะตอนเรือไวกิ้งอ่ะ
เหนื่อยแต่ก็พูดไม่หยุด ลิโพไหมครับลิโพไหม
แต่ว่าไดนามินานแล้ว
เอาไปฝั่งพี่ติ๊กติ๊ก
สวนสยามไดนามินานแล้ว
เอาเมยเอาไปฝั่งแม่นฝั่งพี่ติ๊กติ๊กล่ะ
พี่ตมิแล้วก็
ไม่เป็นไร
ไม่เอา
ที่ไม่ที่เดชอยู่แล้วก็ที่ไม่เดชเขาแต่ว่า
ขยับปลาหมึกมานี่ เนี่ยอันนั้นจานนั้นมันว่างไงนี่นั่นเอาออกเลยนะ
ที่เป็นหมดแล้วก็มัน ชื่อ ว่ามัน
เออ
ไม่เกี่ยว
กลับมาตุ้มตั้มไปหมดเลย
ชื่อมันซ้ำชื่อเฟซอะไรพวกนี้
อือหือ พี่ติ๊กเอาส้มตำอีกไหมพี่เอาละ
แล้วก็ ของ
โอ้เอาเลยเอาเลยทานเลย
ว่า กูว่าตอนนั้นมันทีมพวกทีมนั่นไงไอ้ที่ว่า
เป็นไงกินเยอะๆกินเยอะ
กินน้ำเปลือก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 
พอละเดี๋ยวก่อน มากินก่อนมา
มะนาวกินยังไงมะนาวกินยังไง
กินเป็นอ่ะทานอยู่ กินได้หมดแหละ
เล่นทะเลมาแล้วเล่นบานาน่าโบ๊ทนะครับ
จะไปกินข้าวปะ
มันไม่ใช่แต่ว่ามันอาจจะ
พี่ดุกติ๊กพาไปเล่นบานาน่าโบ๊ท
คือแบบทีมพวก นางแบบนะแล้วมันพวกนั้น
เหนื่อยเลย
ติดสติ๊กเกอร์แหม
มาเล่นเล่นหน่อยให้
มันไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยเลยเป็นไง
มันเป็นเรื่องเขาอยู่ใจมันสุด
เอาน้ำแข็งอีกถังนึงครับ
ถ้าผมไม่ไหวแต่ว่าอะไรที่น่าแสดง
กินดีๆปากมึงอะ
ครับ
หกหมดแล้ว
เพราะว่า คือรู้จักกันแต่ว่า พอหน่อยมันไม่เกี่ยวคนละคนนั่นหน่อยหรือว่าลากเขา
อะไร มึงจะกินแล้วมึงจะพูด
ไม่ไหว ไหวต้องไหวเพราะว่าหายใจผ่านเอาไหวไม่ใช่ว่าไหว
เออ
มึงจะกินแล้วมึงจะพูด
พอมาได้ครับ
จะกินแล้วจะพูด
ถ้าไม่สงสารกันหนุกกว่านี้
อ๋อเชื่อคุณหน่อยเหมือนกันอ้าวคุณหน่อยแล้วคุณหน่อยแล้วคนละคนหน่อยแล้ว
สงสารมัน
หน่อยไหน
ไปบุกหน่อยแล้วเขาแบบ
หน่อยไหนหน่อยไหน
เอามาฝั่งไว้ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
อ๋อที่ฝากไว้หมอปลานะ
หนึ่งวันอีกนะหนึ่งวันอีกนะ
เพราะนั่นหน่อยไปวิจูนมั่วหมดที
หนึ่งวันอีกนะเอาอีกป่ะ
กินได้ไหม กูไม่เอาแล้วเดี๋ยวหวาน
เงียบเลยกินข้าว
เงียบแดกข้าวนะ มึงแดกข้าว
หมวยลินหมวยเป็นฝ่ายลินก็ได้เพราะว่าถ้าเอาไว้ที่นี่เดี๋ยวมันจะคว่ำ
มันพวกการมาแบบ ก็เคยเรียมาก่อน
ตอนนี้พี่เอกกำลังทานข้าวนะครับโอ้โห
ก็แบบ
เอาปลาหมึก
คือมันมีแบบ
กินเข้าไป
เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า
ปลาหมึก
เขาเรียกคอยวะ คอยวะครับ
ดูไอ้พวกกกอกมันไม่มีอะไรตั้งให้บูมนะพี่ติ๊กมันตั้งชื่อบูมว่าไอ้ปลาหมึก เพราะบูมไปขายปลาหมึกที่นั่นไง
คนนั้นเขามีตังค์เขามีเยอะนะตรงนั้นใช่ได้
พี่กินไหมครับพี่ปูไข่ดองไหม
กูก็นึกว่าหมอมึง เฮ้ยเรา
ไม่ระวังหมวยเอาคำ
กูงงหรือเปล่า กูเคลียร์อย่างนี้มากูงง หน้ามันตายหน้า
เอาแก้วไหม
ไอ้เขาไม่ได้นอนมันไม่เอาข้าวเขาบอก
นั่น
เราเคยแก้หนึ่งเจ๊ยังไงอ๋อเจ๊หน่อยเหรอมันไหนหน่อยนะอีหน่อยแล้วเขา
นั่น
พอละไม่รู้นะ
<laughs>
เพราะเจ๊ก็เราถามว่าเจ๊หน่อยหัวใจผ่านไหม
อย่างนี้กูเหนื่อยมากเลยครับ
เพราะเมื่อก่อนหน่อยไม่มีแล้ว
ฟังมันพูดนี่แหละ
เสียวไหมเมื่อกี้เสียวไหม
มันแดนเดิมไม่มาเดี๋ยวต้องว่ามันจะเกลแค่
เสียวไหม
ไม่เสียว อันนั้นไม่เสียวแต่หัวใจผ่านนะเจ๊บอกผ่าน
<laughs> เออ
ผ่านฉลุย
<laughs>
เจ๊บอกผ่านถ้าเจ๊เจอแดนมืดหมุนเกี่ยวเรื่อยๆเราเขาเตอร์เลยไอ้จะเรื่องแดนไม่ใช่คอตเตอร์เลยโลด
เดี๋ยวกินเสร็จต้องไปแช่น้ำนะ
โอ้โหอาหารมีเยอะๆ
เออ
นะครับ
แต่เราเขาได้โอ้โหมา
ขอบพระคุณพี่พัฒน์อีกรอบนะครับแล้วก็ขอบพระคุณพี่รัฐด้วย
และอา เคยมั่วไว้ <laughs> เนี่ยเคลียร์ให้อากูด้วยวะเนี่ยกู
<laughs>
ไอ้ โอ้มันนะมันเกี่ยวอะไรแล้วนะไม่เกี่ยว
โอ้ย เหนื่อยเพราะว่าพูดนี่แหละ
เพราะตอนอาไม่เห็นอาต้องอานะ ไม่เกี่ยวครับอาเนี่ยความรักทำให้ตาบอด
ดีที่เขาขับตะกูกลับมึงดิ
ความรักมันทำให้ตาบอดอ๋อนั่นพี่ตูนอ้าวพี่ปาย ไปเกี่ยวพี่ตูนไม่เกี่ยวแต่กูสอนกับพี่ตูนให้พี่ตูนยังล่วงเลย ไม่เกี่ยวนะอานะพี่ตูนล่วงไปแล้วนะล่วงโดนหมัดผมล่วง นั่นแหละ เขาไม่ว่ากันเขาอาจจะจำได้พี่น้องเขาชกกันมันนี่พี่ตูนเขาโดนหมัดผมร่วงมาแล้วเขารุ่นแต่ว่าเขาแข็งแรงนะคือว่าผมไม่เกี่ยวกัน
<laughs> นี่คืออาการหลังจากที่
เพราะถ้าเด็กก็บอกมันเกี่ยวกับผมเมียผม
เล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ยังไม่เกี่ยวถ้าพี่ตูนเขาต้องโดนผมไม่ล่วงหมัด
โอ้โหขนาดเหนื่อยนะเนี่ย
เลยหมัดล่วง
ขนาดเหนื่อยเนี่ยก็ยังไม่
เอา 25 26 เอ้า
ไม่บอกหิว
หยุดเลย
พี่ตูนน่ะโดนหมัดล่วงไปแล้ว
ไม่บอกหิว
กูข่าวตรงอยู่ ถ้าเจ๊ก็รู้พี่ตูนเขาเท่าไหร่เขาก็ล่วงนะล่วงป่ะล่วงไปแล้ว ไม่เกี่ยวมันรุนแรงแล้วกูไม่เกี่ยว กูชอบกูใหญ่กว่ากู เฮ้ยเจ๊ครับ เจ๊ขอบคุณมากเจ๊ กูไม่ไหว พอน่ะว่า อะไรวะ
ทานครับ ทานข้าวครับผมโอ้โหจะไปไหนไปเยี่ยวอ่ะ
ขี้แตกแต่เยี่ยวแตกแล้วพอ
ขี้แตกกับเยี่ยวแตก
แต่ไม่เยี่ยวแตกก็ขี้แตก คือว่าภาษาไม่ค่อยได้เจ๊ก็เดิน
โอเคไปขี้ เราจะพากลับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวให้พี่เอกกี้คุงให้พี่ตุ๊กติ๊กนะครับแล้วก็ ให้พี่เอก
แต่เรา
ทานข้าวเสร็จก่อนเนาะ
เลย
เดี๋ยวเราก็จะ
แค่อันนี้เนาะอย่าไป
กลับไปนะครับ มีภารกิจตีผึ้งต่อนะครับ ผมเราจะไปตีผึ้งนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดแล้วก็ฝากช่องของพี่ตุ๊กติ๊ก Channel ด้วยนะครับ ฝากช่องตุ๊กติ๊ก Channel ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> เตรียมไปตีผึ้งนะครับ พี่ตุ๊กติ๊กบอกว่าสู้ตายนะครับ ผม เดี๋ยวจะพาเอกขี้คุงไปตีผึ้งด้วยนะครับ
โดลงเริ่มหาย
<laughs> จักไปสิภาพไผไปเล่าหน่อยละสิภาพทุกคอยไป
ไม่ได้มันเจ็บ
โอเคพี่น้องสวัสดีครับผม
ไม่ได้